สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางลาวทางไทยเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวม่อมน้อยสาวผู้ไทยอีกแล้วมื้อนี้กับสาวม่อมน้อยก็ยังมาเอ็ดกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะสาวม่อมน้อยก็ได้ต้มน้องโง่เนาะได้น้องโง่เนาะมาต้มเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ได้อาหารดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยามแลงๆมื้อนี้เนาะน้องอันแบบว่าโง่ได้ลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ลูกอยู่อัน ทุ่งนาพุ่นแหละเนาะสาวม่อมก็จะมาต้มน้องโง่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ อาหารดีอาหารแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวม่อมน้อยมาต้มแซ่บๆเพื่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆล่ะ นี่มาเบิ่งใกล้ๆแหมพ่อแม่พี่น้อง น้องโง่เนาะใหม่ๆสดๆเลยนี่ อ้าแซ่บเลยนี่ ต้มแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่สาวม่อมก็สิมีโฮคาเนาะ มีโฮคามีโฮซิงไข่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมีมะฮามซุกพร้อมเนาะเดี๋ยวสาวม่อมสิเอามะฮามซุกมาเสิร์ฟจะหน่อยเนาะ อ่า ไก่กับคันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ซ้ำยามมื้อเช้า สาวม่อมก็สิเสิร์ฟโฮคาโฮซิงไข่ นี่ โอ้ย เสิร์ฟให้มันหอมแก่ขาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าต้มน้องโง่เนาะไม่ได้กินโดนเลย หอบหลายปีแล้วสาวม่อมไม่ได้กินต้มน้องโง่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายปีแล้วไม่ได้กินน้องโง่นี่นะมื้อนี้จะกินแซ่บๆเลย <laughs> อันแท้จริงหาโง่มันก็อ้อลูดุอยู่ได้ อันตอนนั้นก็อ้อ ตอนว่างอันส่งเดือนล่างกินนี่ก็อ้อ แต่ว่าแบบเพิ่นได้กลางคืนนะนะได้กลางคืนแล้วก็ไม่ได้เผา นอนรับป้าอะนะ มันลงมาอีบัดนี้ ได้เลยกินเบิดเลย <laughs> แม่มันกินเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สมองก็จะเซอร์โฮคาโฮซิงไข่เนาะ คือมันหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บ เซอร์เอสแซ่บๆแล้วเนาะ นี่ สมองก็ยาวโฮคาโฮซิงไข่ลงไปเลยเนาะ สมองก็ยาวโฮคาโฮซิงไข่ลงไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กำลังต้มกำลังต้ม
นี่ ลงไป เออมาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้ เออ นี่เนาะโฮคาโฮซิงไข่เออประมาณนั้นล่ะ อ่า นี่เสื้อหม้อเนาะ ที่เอามาห้ามมาเซอร์บัดนี้ หม้อผดแล้วสมอมก็ยาวน้องโง่ลงไปเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเลย ป้าหม้อผดคักอะไร เอาลงไปเลย ว้าว ป้าบรรยากาศยามแรงๆ บัดนี้เนาะสาวหม่อมก็จะไปเอา ผักโบผักหอมมาไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหม่อมก็จะไปเอาอัน ผักโบผักหอมไปเซอร์ สว่าน้องโง่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่โซนผักเนาะ ที่เฮามาหาเก็บผัก เอาผักไปเซอร์น้องโง่ สว่าน้องโง่จังหน่อยเนาะ ถ้าบรรยากาศ เออใครๆล่ะ อืม บรรยากาศยามแรงๆเนาะกาสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มหล่มหนาวหรือได้คำมาแล้วกะ
ทำมาเลย
ตะเวนก็ตกดินเลย เข้าไปเลยบัดนี้ มาหาเก็บผักกันเลย อ่าผักโบผักหอม เก็บผักโบผักหอม
นี่ผักแผ่วนี่ผักอันนี้
อืมผักแผวเซิร์นสวานองโง่แซ่บๆนี่เบอร์ผักโบ เก็บเก็บเก็บบัดนี้
ผักอันนี้ผัก
เออ นี่ผักแผว ป้าผักแผวบ้านเฮานี่ ผักธรรมศาสตร์ ไม่ได้เซอร์พุย นี่ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งโซนเลยป้ามาเล่นนี่นะดกขนาด ดกแท้ๆนี่ อ้าโต ดกแท้นี่ กำลังเป็นเลย จะไหนเพิ่นกระสุกแล้วนี่ ป้าต้นนั้นแห้งดกบัดนี้ หล่มเนาะคำมาเลยเริ่มหล่มแล้วป้าต้นนี้แห้งดกหมาใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆนี่ อืมมาเล่นนี่ บรรยากาศยามแลง เก็บผักโบผักหอมไปเซอร์ สวานองโง ดำคือลือเลย <laughs> สภาพกล้องหน้าดำคือลือเลย <laughs> เก็บผักโบผักหอมผักเสริมผักแผว <laughs> สภาพดำคือลือ อ่ะพอละมาเอาตัวนี้ต่อ อืม นี่ผักงามๆเลย ผักโบผักหอมงามแท้ๆจะเลยไปเอาผักหอมอีก <laughs> ลิเอาเบอร์มันเบอร์ตีนมัน อ่า เสิร์ฟลงไปเอาผักหอมอีกปะ
ไป
ไปเลย นั่นเลยผักหอมค่ะ นี่นี่นี่ต้นชิ้นใหญ่ๆนี่
อืม
เออเล็มเอาน้ำโซนนี่แหละผักหอมกะ
อืม
ผักหอมธรรมศาสตร์ อืม ผักหอมธรรมศาสตร์เล็มเอา ผักปลอดสารพิษ นี่ นี่ได้สาระ ผักหอมกะเอาะดอก <laughs> พอละบัดนี้ มาเบิ่งยอดมาโบบกันเลย ผางมาโบบเนาะ อืมเพิ่นกำลังเป็นมายามแรงๆบรรยากาศยามแรงๆมาเบิ่ง มาโบบเลย กำลังเป็นยอด กำลังเท้าคือกำลังจะเป็นดอกนี่ อืม แกงเสือหน่อไม้เด้เนาะ ผางมาโบบนี่ ดอกมันพร้อมเนาะ แกงเสือหน่อไม้แซ่บเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงเสือหน่อไม้นี่โคตรแซ่บเลยมาโบบก่อนอ่อน กำลังเป็น นี่น้อยนี่ มาโบบน้อย แกงเสือหน่อไม้แซ่บ ป้าผดขักอะไรพ่อแม่พี่น้อง ผดขักอะไรหลังจากที่มาแต่เก็บผักเนาะป้าผองเพิ่น เป็นผองเลยเดี๋ยวจะตักผองออกเนาะออกก่อนเนาะ ตักผองออกก่อน
ป่วยออก
ป้าหมากระซาหลอกลอนอยู่ขักอะไร แสบๆเลยป้ายำนี่กุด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 เลยนี่ อืม สุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สอยก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮ้อนอะไรเนาะ ป้าสีเล็บเป็นงามอะไร เจียมเลย สอย ป้าหมากระซาดกเนาะ
โอ้ย
ฮ้อนๆเลย สวนน้องโง่แซ่บๆมานี่ ฮ้อนเนาะ
อ่อนแล้วยังบ่เย็นเลย
<laughs> ฮักกระเท้าออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ซอยเลย แม่เนาะเป็นคนเอ็ด อืมอันนี้ผักโบผักหอมซอยไว้แล้ว
โอ้ย
ฮ้อนอะไร <laughs> ขวัญโตดๆว่าหมากกะซาคักแท้ได้นี่ อ่าตัว ขวัญโตดโตดเลย แสบแท้ได้นี่
ฮ้อน
ฮ้อนเนาะ
ล่างกระชามหน่อยเดี๋ยวมาชัวใช่
อ่าแสบแล้วแหละ ได้น้อง อ่าขวัญโตโตด โอ้แมวพระเจ้าจอด <laughs> ฮ้อนเนาะ จะออมใจกินบ่เจ้ากะ
อืม
กิน กินบ่เจ้า
เออ
<laughs> เจ้าเคยกินจักเธอเลย
เคยกินแล้วเธอแหละอยู่นาเฮาก็กิน
อยู่นาก็กิน
เออเขาแบกก็กิน
แซ่บบ่
เออแซ่บ
<laughs> มักบ่
เออมา
<laughs>
มากินมากระซามัน
มักกินหมากกะซามันลานว่ะ แซ่บได้หมากกะซามัน เดี๋ยวไปล้างเอา คันสามมาเซอร์มาสวากก่อน ป้าตัวนั้นเฮงขักหมากกะซาดำปี้อยู่ป้าดกเลย โอ้
งัวได้หลายโตปีหน้าแห้งสิลูกกิน
แม่
งัวข่อยก็มานอีก
<laughs> เสียดายโง่เจ้านะแม่อันได้กลางคืนแล้วว่า อันนั้นก่อน
ปีหน้านี่ บัดนี้ช่องแม่อันชื่ออันนั้นอีกชูนี่ก็มันมานอีกนะเชอะช้ำอีก ปีหน้าพี่ฮือเนี่ยโอ้ โง่จนว่าเต็มคอกเลย
เสียดายอันหากอนนี่เนาะได้กลางคืนแล้วว่าไม่ได้เผามัน แต่ว่ามันกินซ้ำ บัดนี้ใครแต่ได้กลางเว้นได้แต่หัวแหลงแน่ได้ตอนค่ำๆคันค่ำสิน้อยนะก็ยังไม่ได้กินซ้ำ ดีแต่มันได้กันตอนเว้นแน่
แม่จอบมันก็ลงมากินน้ำกันนี่
แม่เฮาเพิ่นไม่กิน
เนี่ยนะ
อัน
เออแต่พ่อจะบ่
เออแต่พอเขา
แม่เฮาเพิ่นไม่เคยกินแนวนี้จักเธอ
อืม
<laughs> แม่เจ้าไม่เคยกินอันนี้จากเธอวะล่ะ
เอออยู่นากะเพิ่นไม่เห็นกินหบแบ่หบปลาโลกะเพิ่นไม่กิน
อืม ฮ้อน
ใช่ก็คือแม่เนาะ
ฮ้อนเนาะแม่มันอันนี้เราก็ตักเอามาแล้วก็ซอยรสฮ้อนติขวัญโตดๆอ้อหมากกะซามันแซ่บโลดแหละป๊าดโตมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันสวนน้องโง่กินข้าวแลงสวนน้องโง่มื้อนี้
โอ้แซ่บเด้
ป๊าโตอ้ายว่าบ่คักมีเซอผักหอมหลายต้องเซอผักหอมหลายๆเนาะมันจั่งแซ่บป๊าโต
อืมแบบนี้คักแบบนี้
คักอะลี
เอาไปเถอะเอามา
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน
มึงมึงเอาไม่ต้องกินดิ
อย่าเถียงกัน
บ่หอมถึงบ่
อ๋อคักอะลีมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อสวาน้องงูเนาะ
โอ้บาละ
แซ่บๆโลดนี่ป้าหมากกะซามันดำๆนี่แซ่บแท้เด้นี่หนูอ่ะหลดเข้าไปเพื่อนนะกระลึมกระลึมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันสวาน้องงูอ้ายมีคักเพิ่นว่าเพิ่นตื้มมัน <laughs> ผักโพผักหอมอีกมันจังแซ่บสดเนาะยำกรอบๆโลดเฮากันเลย
มันบ่คักคันบ่นี่ต้องใส่ผักมันน่ะแซ่บ
เออร้านอันนี้มากินนำกันแซ่บๆอืมแซ่บ
อืมอืมอืม อืมดอก
ได้ ทำได้
เด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันนี่ข้าวฮ้อนๆนี่ข้าวเหนียว
ก่อนก่อนจะนอนกินข้าวแล้วก่อน บ่ยากดอก
กูจำได้จำหนึ่งกะเพรา เลย
อ่าเอาเกลือเซอจักหน่อยอ่า
เขาบอกเก้าโมงครึ่ง
แซ่บมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันนี่หมากกะซามัน
นั่นมา
เพิ่งตั้งกล้องนะครับ
ขาตั้งกล้องฮัก
แม่รถเผาที่ชื่อไม่กินไอ้เราชอบสมัยมันได้กินครับ
สาวหม่อมก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่อมเอ็ดคลิปต่อๆไปเนาะบ๊ายบาย
หูว่าแล้วมันป้อยมือเช้า งอก ดูเป็นโง่เขาอยู่นะ